จะโดนโดนฉกไปรอบหนึ่ง ใช่พี่
ฉกที่ขา
ฉกที่หำ
เอาใครดูดให้เนี่ย
บัว
แล้วก็เลยผมก็เลยไปถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไม่ค่อยเป็นไรครับพี่แพ้พิษมันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าคนที่แพ้พิษมันก็
อ๋อ
ก็
อ๋อคือได้เบิ้ลเลย
ใช่ครับ ได้เบิ้ลเลยครับ วันนั้นขุดอยู่เจอไหม
เจอปู เอาหน่อย
อะไรอ่ะ
ตะขาบตายแล้ว
ขาดครึ่งลองนะครับพี่
จานหลังกู ไม่ชัวร์ไหมเอากว้างๆหน่อย
ใช่ครับพี่
ดูอ่ะ ไม่ปูมันไม่ลึกเท่าไหร่นะ
จริงแล้วขายตัวเท่าไหร่จงอางเจ๊ ปกติเหมือนเขาจะขายเป็นเป็นถุงครับถุงละยี่สิบนี่สี่ห้าตัว ลึก
โอ้นี่ไหม
อุ้ยจ๋าใส่เพิ่งแย่ดิ
ไม่มี อีกลึกเลยพี่
จุดเดิมเลย
ข่อยคนละมันไม่หูเจ๊หรอกไอ้
เอามาใช้เลยโอ้เซียนโอเด็ดกบว่ะ นี่
มาต้องใส่เสียม
ยกเอาอ่ะ
เออ มาต้องใส่เสียม อีกแล้วเหรอครับ ผมใช้เสียมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
ปกติใช้อะไร
อะโตอีหลีวะ
ช่วงที่แบบจะแน่นจริงๆน่าจะเป็น
ไม่จริงๆถ้าไป
พฤษภามิถุนาประมาณพฤษภามิถุนาอะไร
สี่สามสามสี่วันก็เหลือ
อืม